เรามาอยู่เพื่อสร้างบุญบารมีโลกใบนี้ ถ้าเราไม่เข้าใจที่ว่าเราเกิดมาทำไมเกิดมาเพื่ออะไรเกิดมาจะไปที่ไหน แต่ถ้าเราไม่เข้าใจ นะทำแต่ไม่มีสาระแก่นสารมาตลอดชีวิตเราก็จะพอไม่เห็นธรรมะก็จะเสียดาย แต่มันไม่ใช่เสียดายอายุ 80-90 ปีแล้วนะบางทีก็อายุ30 20 ปีเห็นละ เสียดายที่ว่า10 ปีก่อนเราไม่รู้เราไปทำอะไรมาไม่มีเวลาไม่มีประโยชน์อะไรเลย ไม่สร้างสรรค์ไม่พัฒนาไม่ทำไปสู่ความดีงามอะไรเลยเนี่ยเสียเวลาเปล่าๆรู้ได้เมื่ออายุ40 20 30มันก็จะดีหน่อย เพราะมันจะมีเวลาได้ทำประโยชน์ได้มาก อย่างสร้างสรรค์อย่างเข้าใจอย่างมีเป้าหมาย แต่ถ้ามันมารู้ตอนแก่อายุ80แล้วมันก็ต้องยังดีกว่าไม่รู้อ่ะมันยังดีกว่าแต่คนก็ไม่รู้เลยเกิดภพไหนก็ไม่รู้เลย ไม่ไปวัดไม่ไปวาไม่ไปศาสนาไม่เอาอะไรสักอย่างนั่นแหละ ไม่รู้จักคุณงามความดีอะไรไม่รู้จักความสงบไม่รู้จักทานศีลภาวนาไม่รู้กับธรรมะขโมเข้าถึงธรรมเป็นยังไงบ้างเป็นธรรมยังไงอิสระจากโลภโกรธหลงเป็นอะไรบ้างไม่รู้มีแต่เป็นทาสของปีศาจจากมันตลอดชีวิตก็มีแต่ความทุกข์ นะหลุดพ้นไปทุกข์ตลอดกาลฉะนั้นขอให้เรามีความสุขตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ทานศีลภาวนาบุญได้ประโยชน์ได้ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตามากยิ่งขึ้นนะจะได้มีธรรมะอยู่ในใจ